นาทีทองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียมีโปรโมชั่นนะครับ มานำเสนอนะครับสำหรับลูกค้าเรานะครับ ลูกค้าของเฮียนะครับ ลูกค้าของ Ae Autocar นะครับ ท่านใดนะครับที่ประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ท่านใดที่ผ่อนสินเชื่ออยู่นะครับ ไม่ว่าสินเชื่อนั้นนะครับ จะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิต หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ มีงบนะครับ สินเชื่อที่ท่านขอนะครับ ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ หรือว่ามีหนี้ค้างไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับ ถ้า ท่านประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ผ่อนดอกเบี้ยสูง ดอกเบี้ยแพงนะครับ วันนี้นะครับ หากท่านต้องการนะครับที่จะปิดสินเชื่อนะครับ เราสามารถปิดสินเชื่อท่านได้นะครับ เพียงนะครับท่านซื้อรถ ที่เรานะครับ ที่ Ae Autocar นะครับเฮียสามารถปิดสินเชื่อวงเงินให้ท่านได้นะครับ ให้ลูกค้าได้นะครับ วงเงินที่ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ เดี๋ยวเราจัดเผื่อให้นะครับ ปิดยอดหนี้ให้เลยนะครับ ท่านจะเป็นหนี้แค่ทางเดียวแล้วก็ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ หรือที่เม้นต์กันเข้ามาแล้วนะครับเฮียฝากเลยนะครับ ทิ้งเบอร์โทรติดต่อหรือว่าทิ้ง ID นะครับ หรือว่าช่องทางติดต่อไว้นะครับ เดี๋ยวทีมงานเรานะครับ จะรีบติดต่อกลับไปนะครับ รับรองได้ครับ อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ประสบปัญหานี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เฮีย ลาก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ